หรือให้แซดวิกตอเรียซุ่มแต่งงานเงียบดาราหนุ่มร่วมวงการ โซเชียลมีเดียในประเทศจีนปะทุข่าวลือเรื่องการแต่งงานลับๆของซุปตาร์วิกตอเรีย กับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง ซึ่งเวลาต่อมาซงเชียนหรือวิกตอเรียซ่งอดีตสมาชิกวง FX ได้ใช้ช่องโซเชียลมีเดียของเธอชี้แจงข่าวลือดังกล่าวว่า นี่เป็นข่าวลือที่เป็นอันตราย ฉันขอให้ผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จหยุดพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายนี้ เราจะรวบรวมหลักฐานและดำเนินการทางกฎหมาย เธอยืนยันและปิดท้ายข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเธอ เจ้าบ่าวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าบ่าวของวิกตอเรียคือนักแสดงอูห่าว ซึ่งเกิดในปี 1992 ทั้งคู่มีอายุห่างกัน 5 ปี มีข่าวลือว่าออกเดทกันตั้งแต่ปี 2021 แต่พวกเขาไม่เคยยืนยันความสัมพันธ์ของพวกเขาเลย วิกตอเรียเกิดในปี 1987 และมีชื่อเสียงในฐานะสมาชิกวง FX ในปี 2009 หลังจากกลับมาที่จีน เธอก็เป็นเข็มสู่การแสดงเต็มตัว